กองเชียร์แน่นหนานะคะ แล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเต็งนะครับ หนึ่งในตัวเต็งของทีมประกวดนะครับผม ถ้าจัดแถวเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งสัญญาณมือนะครับ ให้กับพิธีกรแล้วก็ผู้คุมเครื่องเสียงนะครับ คณะกรรมการแล้วก็ผู้จับเวลาต่างๆนะครับผม ทุกทีมนะครับ ทุกทีมนะครับ สามารถมาเชียร์ด้านข้างได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะประกาศผลนะครับ ประกาศผลนะครับ หลังจากที่แข่งครบทุกทีมนะครับผม ทีมที่ 3 ครับ กุดยมเมืองม่วนพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับผม ทีมเครื่องเสียงพร้อมไหมครับ ทีมจับเวลาพร้อมไหมครับ คณะกรรมการพร้อมไหมครับ ทีมที่ 3 นะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับทีมกุดยมเมืองม่วนครับผม
จะละเล่นจะเล่นจอยเสียงแคนลอยข้ามฟากทุ่ง เสียงพิณดีดติดตรง เขารีบส่งกลองขับขาน ตุ้มเปิดตุ้มบานขบวนเสริมเขาแห่กัน โดดเด่นเป็นตำนาน คนอีสานสืบกันมา คนอีสานสืบต่อกันมา อีสานบ่เคยเหงา บ้านเมืองเฮามีแต่ม่วน อยู่ไสแล้วแต่ล้วน มีแต่ม่วนกันเฮฮา บุญลอยและบุญงาน บุญปีใหม่ออกพรรษา สวนเสและเฮฮา ม่วนกันมาตั้งแต่ปางใด ม่วนกันมาตั้งแต่ปางใด ฮีตคองและของเก่า อีสานเฮาบ่เคยลืม ต่อเติมและเสริมเติม บ่เคยลืมจำใส่ใจ ทั้งผูกและผูกพันมาแต่ครั้งปู่ย่าตายาย กี่กรรมกี่การผ่านไป บ่เหือดหายจากคนอีสาน บ่เหือดหาย จากคนเมืองอีสาน สุรินทร์ละเขามีงานสร้าง ทางอุบลละแห่ต้นเทียนใหญ่ ยโสงานบุญบั้งไฟ อีกงานใหม่ละทางเมืองขอนแก่น เมืองเลยแห่ดีตาโขน เมืองสกลแห่ปราสาทผึ้ง งามหลายโอ้ยเป็นตาเบิ่ง ไหลเรือไฟละพระธาตุพนม ขอแลบ่แพ้ร้อยเอ็ด ขอแลละบ่แพ้ร้อยเอ็ด บุญผะเหวดงามตาน่าชม ได้กินละกะปุ้นขนม ได้กินละกะต้มขนม ม่วนคักแน่ยามแห่กันลอนละเป็นตาอ่อนซ้อนเด้เมืองอีสาน มาเด้อ มาเด้อ มาม่วน ขอเชิญชวนน้องและพี่ สืบสานประเพณีของดีเฮาพื้นบ้าน จะลงและคงไว้อีกต่อไปชั่วกัปกาล ให้โลกเขาเล่าขานว่าอีสานมีแต่หม่องม่วน เมืองอีสาน มีแต่หม่องม่วน โอ้โอ้ โอ้ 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 จันละลอนจันลันจอย เสียงแคนลอยข้ามฟากทุ่ง เสียงพิณดีดดีดตรง เขาเรียกส่งกลองขับขาน ตุ้มเปิดตุ้มตามขบวนเสริมเขาแห่กัน โดดเด่นเป็นตำนาน คนอีสานสืบกันมา คนอีสานสืบต่อกันมา อีสานบ่เคยเหงา บ้านเมืองเฮามีแต่ม่วน อยู่ไสแล้วแต่ล้วน มีแต่ม่วนกันเฮฮา บุญน้อยและบุญใหญ่ ขึ้นปีใหม่ออกพรรษา สุ เสแคนเฮฮา ม่วนกันมาตั้งแต่ปางใด ม่วนกันมาตั้งแต่ปางใด ฮีตคองและของเก่า อีสานเฮาบ่เคยลืม ต่อเติมและเสริมเติม บ่เคยลืมจำใส่ใจ พันผูกและปลูกฝังมาแต่ครั้งปู่ย่าตายาย กี่เก่ากี่การผ่านไป บ่เหือดหายจากคนอีสาน บ่เหือดหายจากคนอีสาน สุรินทร์ละเขามีงานสร้าง ทางอุบลละแห่ต้นเทียนใหญ่ ยโสงานบุญบั้งไฟ อีกงานใหม่ละทางเมืองขอนแก่น เมืองเลยแห่ผีตาโขน เมืองสกลแห่ปราสาทเผิ้ง งามหลายโอ้ยเป็นตาเบิ่ง ไหลเรือไฟและพระธาตุพนม พ้อแล้วบ่แพ้ร้อยเอ็ด พ้อแล้วละบ่แพ้ร้อยเอ็ด บุญผะเหวดงามตาน่าชม ได้กินละกะปุ้นขนม ได้กินละกะต้มขนม ม่วนคักแน่ยามแห่กันลอนละเป็นตาอ่อนซ้อน เด้เมืองอีสาน มาเด้อมาม่วน ขอเชิญชวนน้องและพี่ สืบสานประเพณีของดีเฮาพื้นบ้าน จะลงและคงไว้อีกต่อไปชั่วกับกาล ให้โลกเขาเล่าขานว่าอีสานมีแต่หม่องม่วน เมืองอีสานมีแต่หม่องม่วน